สวัสดีครับผมเซลคุงครับและเรามาอยู่ที่ Neta บางนานะครับเราจะทำการส่งมอบรถจาก Neta บางนาไปเชียงรายนะครับระยะทางแปดร้อยกว่ากิโลเรามาดูกันครับว่าการเดินทางครั้งนี้จะชาร์จไฟกี่ครั้งกี่บาทและใช้เวลากี่ชั่วโมงไปกันเลย เอาเลยครับตอนนี้เรามาอยู่ที่นครสวรรค์นะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับใช้ระยะทางไปทั้งหมดสองร้อยห้าสิบสามกิโลนะครับใช้ไฟไปทั้งหมด แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับตอนนี้เรามาชาร์จที่ตู้ EV Station เรียบร้อยเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าค่าใช้จ่ายชาร์จครั้งนี้ห้าสิบห้านาทีจะใช้กี่บาทและได้กี่เปอร์เซ็นต์มาดูกัน เอาเลยครับตอนนี้เรามาอยู่ที่จังหวัดพะเยาแล้วนะครับเราใช้ไฟไปสองร้อยสามบาทนะครับผมเดี๋ยวจบการชาร์จไฟครั้งนี้ก็จะเป็นจุดสุดท้ายที่เราจะชาร์จไฟก่อนที่จะส่งถึงมือลูกค้าที่เซ็นทรัลเชียงรายนะครับแล้วเราจะมาสรุปค่าใช้จ่ายของทริปนี้กันนะครับว่าเราใช้ไฟไปเท่าไหร่นะครับค่าใช้จ่ายเท่าไหร่บ้างนะครับผมการเดินทางกี่ชั่วโมงเดี๋ยวเรามาสรุปนะครับผม สวัสดีครับนะครับตอนนี้เรามาอยู่กับเจ้าของรถเป็นที่เรียบร้อยนะครับคุณสุภวัฒน์นะครับผมนะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับอันนี้คุณสุภวัฒน์นะครับตอนนี้ผมมาส่งที่เซ็นทรัลเชียงรายนะครับเดินทางระยะเดินทางนะครับแปดร้อยสี่สิบกิโลนะครับผมผมค่าชาร์จไฟไป หกร้อยสามสิบบาทนะครับผมเอ่อพี่สุภวัฒน์ครับเวลาพี่สุภวัฒน์เนี่ยเดินทางจากกรุงเทพเนี่ยแปดร้อยกิโลเนี่ยเติมค่าน้ำมันกี่บาทครับผม
ผมผมประมาณสามพันบาทครับ
สามพัน บาทขึ้นไปเลยนี่ถือว่า คุ้มค่ามากๆเลยสำหรับ Neta V นะครับงั้นผมขอถามอีกหน่อยครับทำไมถึงเลือก
ครับ
Neta V ครับผม
อืมผมอยากได้รถไฟฟ้าแต่ผมไม่รู้จะเลือกคันไหน
ครับ
ก็เลยเห็นคลิปของเซียวคุงเนาะครับเซียวคุงเขาก็เออพูดไปผมก็เออติดใจก็เลยติดต่อทางเซียวคุงไปครับ
ครับ โอ้โหอันนี้ก็จะเป็นคำถามที่สองเลยว่าทำไมถึงออกรถกับเซลล์คุงนะครับก็เป็นคำถามที่
ครับ
พี่สุภวัฒน์ตอบมาเลยนะครับนี่ขอบคุณมากเลยครับพี่ขอบคุณมากเลย
ครับผมขอบคุณครับ
ยังไงขอให้ร่ำรวยนะครับผมขอให้ร่ำรวยนะครับผมแล้วก็ ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับผมขอบคุณมากเลยครับสวัสดีครับ
ครับผม ครับผมสวัสดีครับเช่นกันครับ
ครับ